EP 3ผัดกะเพราปลากระป๋อง อันดับแรกเรามาหาปลากระป๋องกันก่อนครับพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้องปลากระป๋องหนึ่งหน่วย
มันจะกินได้เหรอวะ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็โยน ครับน้อง
ไงพี่หล่อไหมครับ พี่หล่อไหมเฮ้ย
ได้แล้วนะครับไข่สดที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับพี่และดีกรีสด เฮ้ยสดมากเปล่า
พอตัว
สดขนาดนี้มาเลยดีกว่าขนาดนี้มาเลยดีกว่า
มาดิ
ว่ามาเท่าไหร่
50พอ
นั่นคือว่ามากันแน่เดี๋ยวรักคืนนี้ซองนี่มาขนาดมอสปันนะ ไปกะเพราไงสัส
ไข่กู
What the fuck อะไรกูอีก เฮ้ยคนละยาไอ้สัส เฮ้ยตั้งกระทะครับ เทน้ำมัน รอให้มันร้อนสักนิดนะครับพี่น้อง ทอดเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นให้เราทำการใส่ปลากระป๋องนะครับพี่น้อง ลงดี ต่อมาให้เราทำการใส่เครื่องเวทนาเต้ถ้าพลาดพลั้งก็เข้า
กลิ่นเค็มขึ้นนะพี่น้อง
อันดับต่อมาใส่ใบกะเพรานะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแต่ตอนคุณไปกับเขาผมรู้ไม่เท่าทัน ใส่น้ำเปล่าคุณภาพดีสักนิดนึง นำไข่เจียวที่เราได้ทำการทอดแล้วมายีลงนะลุกลุกหายกระแสละหนึ่งอ่ะแกงบุรี เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็จัด
ใส่จาน
เสร็จแล้วนะครับพี่น้องผัดกะเพราปลากระป๋องใส่ไข่เจียว
5 minutes later.
เฮ้ยขี้อยู่กูฝันไอ้สัตว์กูกลัวแล้วเฮ้ยสัตว์เอาก่อนเร็ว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 